ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะวันนี้นะคะเรามาอัปเดตข้อมูลการอยู่ใช้ชีวิตอยู่มจรกับของพวกเรากันบ้างนะคะก็วันนี้นะคะก็มีพี่น้องนะคะนำผักนะคะผักต่างๆจากเครือข่ายแพทย์วิถีธรรมนะนำมาให้นะคะเพื่อที่จะมานำมาปลูกนะคะก็กำลังทยอยลงกันเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นของวันก่อนนะคะ นี่ค่ะแล้วเราก็มีแวะไปที่บ้านเครือข่ายของพี่น้องเรานะคะคุณตั้มนะคะก็ได้ความอนุเคราะห์ ได้มะพร้าวนะคะมะพร้าวกลับมาที่ทางให้กับทางเราทั้งได้รับประทานกันเองด้วยแล้วก็นำมาปลูกที่มจรด้วยนะคะนี่ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องเรานะคะ ค่ะ
นี่น้ำ
แล้วก็มาถึงกลับมาถึงปุ๊บนี่โอเคเลย
มะพร้าวนะคะของพี่น้องที่
พี่น้องเราก็อยากทานน้ำมะพร้าวนะคะพี่น้องเราก็ช่วยกัน หั่นให้นะคะตรงตรงบริเวณด้านนี้นี่ก็จะเป็น หลุมที่เราขุดไว้สำหรับเทเศษอาหารนะคะเพื่อที่จะเป็นเขาเรียกบอกว่าเป็นอาหารของพืชนะคะค่ะแล้วก็ตรงบริเวณรอบๆนี้นะคะที่ถ้าเขาที่เห็นเนี่ยก็จะเริ่มทยอยปลูกมะละกอแล้วนะคะตรงระหว่างขั้นระหว่าง เอ่อกล้วยนะคะระหว่างกล้วยเนี่ยเราจะปลูกมะละกอนี่ปลูกไปเกือบสิบที่เลยนะคะสิบจุดนะคะ ค่ะเราปลูกไว้นะคะก็จะมีเอาใบกล้วยนะคะมาคลุมไว้เพื่อที่จะให้เขาไม่โดนแรงกระแทกเกินไปนะคะ ตรงบริเวณด้านนี้อ้อเช้ามาถึงปุ๊บหลังจากเสร็จทางเกษตรแล้วก็มาช่วยกันทำน้ำคลอโรฟิลตรงบริเวณด้านนี้นะคะก็จะมีพี่จุกนะคะใจดีนะคะช่วยทำน้ำคลอโรฟิลให้พวกเราได้รับประทานกันนะคะก็จะมีคนช่วยกันตัดทั้งแต่ใบเตยแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็น หยวกกล้วยนะคะหยวกกล้วย ก็ตัดมาเพื่อที่จะนำมาปั่นน้ำนะคะเรามาดูบริเวณด้านนี้บ้างนะคะหลังจากที่ป้ายนางนะคะก็มาช่วยกันขุดหลุมนะคะป้ายนางขุดหลุมเพื่อที่จะทำใบเตยนะคะหลุมใบเตยนะคะแล้วก็พี่น้องเราก็โอ้ alert มากเลยนะคะก็ขุด บริเวณรอบๆอาคารนะคะ นะคะแล้วก็จะเตรียมปลูกตรงบริเวณด้านนี้คือเขาก็ขุดหลุมแล้วนะคะก็เอาต้นไม้ที่ได้รับจากเครือเครือข่ายของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นลานนาอโศกหรือว่าทางชุมชนภูผาฟ้าน้ำเองหรือว่าเป็นเครือแห่ของแพทย์วิถีธรรมนะคะนำมาทยอยให้เราก็นำมาลงต้นไม้นะคะอันนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อไม่ต้นมะกรูดก็ต้นมะนาวนี่แหละค่ะ แล้วก็เราก็ย้ายจากกระถางนะคะลงไปในหลุมเพื่อที่จะให้เขาเวลาถอดออกมาเนี่ยก็คือจะต้อง ถอดออกมาทั้งดินนะคะอย่าไปเอาเฉพาะรากเพราะไม่งั้นต้นไม้จะต้องตัวค่อนข้างเยอะพอสมควรอยู่นะคะทีนี้เท่ากับว่าต้นไม้เรานี่มาทั้งหมดสี่คันรถแล้วนะคะเราก็ทยอยกันลงไปอยู่ตรงบริเวณด้านหน้านี้แหละค่ะ ก็เป็นการที่เราปลูกอยู่ปลูกกินเราจะปลูกก็คือตรงบริเวณที่มีแหล่งน้ำนะคะช่วงนี้ก็ง่ายหน่อยตรงที่ว่าเป็นน้ำหน้าฝนนะอ่าทางนี้ก็มาขุดอีกหลุมนึงนะคะขุดไป สำหรับที่จะปลูกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ปลูกอีกตรงบริเวณจุดหนึ่งเหมือนกันนะคะค่ะ ตรงบริเวณด้านนี้นะคะ พี่น้องเราก็เตรียมหลุมไว้สำหรับการปลูกแพรวแดงแล้วก็เมเบิลนะคะค่ะ หลังจากได้เศษอาหารมาแล้วนะคะ เราก็จะเอามาเท ลงรองใต้หลุมนะคะ หลุมที่เราขุดเอาไว้เนี่ยค่ะ เป็นร่องเอาไว้นะคะ แล้วก็เทเศษอาหารแล้วก็เกลี่ย แล้วเพื่อที่จะ นำผักที่เราเตรียมไว้นะคะ คือแพรวแดงและเมเบิลนะคะ มา ปลูกนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ พี่น้องเราก็ขยันขันแข็งมากเลยนะคะ ก็ นำต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่อยู่ในกระถางเตรียมลงไปในหลุมนะคะ ที่เราขุดเตรียมเอาไว้นะคะ อ่า แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเรามีเศษอาหารเราควรจะเอาเศษอาหารลงไปด้วย แต่เนื่องจากช่วงบริเวณนี้เวลานี้เนี่ย อาหารเราค่อนข้างขาดแคลนนะคะ เพราะว่าเราปลูกต้นไม้ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ เรามีดินเดิมอยู่ พอหลังจากที่เราขุดไปแล้วเนี่ย เราก็อาจจะ ปลูกไปเรียบร้อยแล้ว เราได้เศษอาหารหรือว่ามี ปุ๋ยนะคะ เราก็อาจจะขุดรอบๆตรงบริเวณต้นไม้แล้วก็ค่อยนำ ปุ๋ยมาใส่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่เพกานะคะ เพกา <laughs> นี่นะ อันนี้เพกา ในตรงนี้มีต้นอะไรบ้างแล้วเนี่ย รู้ไหมว่าเล็กๆต้นอะไร ไม่รู้